สวัสดีค่ะ ใครเคยรู้จักต้นนี้ไหมคะ ต้นดอกสีม่วงน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ใบแบบนี้นะคะ ให้ทายสิคะว่าต้นอะไร ต้นนี้คือต้นเฉาก๊วยนะคะ ใครที่ชอบกินเฉาก๊วยมากๆ แล้วไม่เคยเห็นนะคะ ว่าต้นของเฉาก๊วยมันเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นต้นนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสีดำอย่างที่เราเข้าใจนะคะ ต้นเฉาก๊วยเนี่ยวิธีการทำเนี่ยเราจะเอาใบแก่ๆนะคะ ใบลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ที่มันมีดอกแล้วนะคะ เราจะเอาใบแก่เนี่ยเอาไปตากแห้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาใบที่ตากแห้งเนี่ยไปต้มไปเคี่ยวนะคะ จนได้เป็นน้ำสีดำนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาน้ำของเขาเนี่ยมาผสมกับแป้งนะคะ แป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วเราก็เอามาขึ้นรูปเป็นเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วยที่เราเห็นกันทั่วไปตามท้องตลาดนั่นแหละค่ะ สรรพคุณของเขานะคะก็คือเยอะมากๆเลยไอ้ตัวนี้ไม่ใช่แค่ช่วยดับกระหายนะคะ ยังจะช่วยแก้ไข้นะคะ ลดอาการปวดท้องนะคะ โอ้มีหลายสรรพคุณมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าอยากจะเห็นต้นจริงๆ คือต้นแบบนี้เลย ดอกสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าหากใครยังไม่มีก็เอาลองไปปลูกได้ค่ะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยเขาเป็นไม้แบบเป็นพุ่มเล็กๆนะคะ ปลูกได้แบบตลอดทั้งปีเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ใบเขาจะน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าเราหยิบมาขยี้นะคะ มันก็จะเป็นเมือกเมือกเมือกแน่ๆนะคะเนี่ยนะคะ จะเป็นเมือกเมือกแน่ๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือต้นเฉาก๊วยของจริงนะคะ นี่ค่ะ